ส่วนวิโรจน์ ลักขณาอดิศรก็ตามเรื่องนี้เพราะกลายเป็นประเด็นที่ทำให้วิโรจน์เกิด จากการอภิปรายครั้งนี้ คุณวิโรจน์โดดเด่นมากนะครับ ทำข้อมูลมาดี มาทะลึ่งตึงตังมาสร้างบรรยากาศที่ทำให้สภากลายเป็นสภาโจ๊กนิดหน่อยเรื่องกีกี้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 หาเหวอะไรของมึงเนี่ย นั่นสภาผู้แทนราษฎรนะเว้ย มารยาทของวิโรจน์เป็นส่วนที่เป็นปัญหา กาลเทศะของวิโรจน์คือส่วนที่เป็นปัญหา แต่เนื้อหาของวิโรจน์โดดเด่น น่าชื่นชม วิโรจน์ ลักขณาอดิศร หลังจบการอภิปราย ได้ตามเรื่องนี้ต่อและโพสต์ใน Facebook ของเขา บอกผมเพิ่งทราบว่าคุณปิ่นสายสุรัสวดีอธิบดีกรมสรรพากรเพิ่งออกมายืนยันว่าการใช้ตั๋วสัญญาใช้เงินหรือตั๋ว PN ที่ระบุว่าจะชำระเงินเมื่อทวงถาม ไม่มีกำหนดการจ่ายเงินที่ชัดเจนและไม่มีดอกเบี้ยเลยแม้แต่สลึงเดียว ในการซื้อหุ้นจากกงสีมูลค่า 4,434.5 ล้านบาทนั้น คุณปิ่นสายสุรัสวดีอธิบดีกรมสรรพากรบอกว่าไม่เข้าข่ายหลบเลี่ยงภาษี โดยท่านมองเรื่องนี้แค่ชั้นเดียว วิโรจน์บอกอย่างนั้นนะครับ โดยปักใจเชื่อว่าเป็นการซื้อหุ้นจริงๆเลย ซึ่งภาษีที่เกี่ยวข้องในกรณีนี้จะเป็นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาซึ่งผู้ขายหุ้นหากได้รับเงินสดจากการขายหุ้นจะต้องชำระภาษีให้แก่รัฐโดยเฉพาะส่วนที่เป็นกำไร ถ้าขายหุ้นในราคาทุนหรือราคาพาก็ไม่ต้องเสียภาษี โดยไม่ได้ฉุกคิดเลยว่ากรณีแบบนี้อาจเป็นนิติกรรมอำพรางเป็นการใช้ช่องโหว่กฎหมายที่ใช้ซื้อหุ้นทิพย์มาตบตาการได้รับหุ้นจากการให้ เพื่อให้ผู้รับหุ้นซึ่งกรณีนี้ก็คือแพทองธารชินวัตรหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีรับให้ ซึ่งเป็นภาษีชนิดหนึ่ง วิโรจน์บอกการได้หุ้นมาจากการซื้อเชื่อ โดยไม่รู้ว่าจะต้องจ่ายเงินค่าซื้อเมื่อไหร่ ภาระดอกเบี้ยก็ไม่ต้องจ่ายสักบาท โดยที่แพทองธารเพิ่งจะมารับสารภาพต่อสภาผู้แทนราษฎรว่า จะชำระเงินค่าหุ้นในปีหน้า ซึ่งก็คือปี 2569 ท่ามกลางความสงสัยว่าเนี่ย ถ้าไม่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ถูกแฉออกมาการชำระเงินค่าซื้อหุ้นดังกล่าวจะเกิดขึ้นไหม โดยพฤตินัยแล้ว ธุรกรรมแบบนี้ มันแตกต่างจากการได้รับหุ้นมาจากการให้ที่ตรงไหน เข้าข่ายการทำนิติกรรมอำพรางหรือไม่อย่างไรประเด็นนี้อธิบดีกรมสรรพากรไม่ได้พิจารณาตรวจสอบไม่ได้ดูเจตนาและไม่ได้ชี้แจงในประเด็นนี้เลยมองซื่อๆมองทื่อๆมองเปลือกๆเท่านั้นและไม่ได้ตอบเลยว่าหากเจ้าของกิจการคนอื่นทั่วทั้งประเทศไทยคิดจะโอนหุ้นบริษัทของตัวเองให้กับลูก ถ้าใช้วิธีการเดียวกันกับที่โคตรญาติตระกูลชินวัตรทำกับแพทองธารและแพทองธารก็รับทำ คือให้ลูกออกตั๋ว PN ที่ไม่มีกำหนดชำระไม่มีดอกเบี้ยเอามาแลกกับหุ้นลูกที่ได้รับหุ้นไปจะไม่ถูกกรมสรรพากรเรียกมาให้ชำระภาษีการรับให้ใช่หรือไม่ วิโรจน์ยังบอกอีกว่ากรณีนี้ผมจะดำเนินการตรวจสอบรายละเอียดของการตัดสินใจในครั้งนี้ของอธิบดีกรมสรรพากรคนนี้ต่อไป และจะใช้กลไกของสภากับปปช.ในการติดตามตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้ให้กระจ่าง เบื้องต้นเลย คือจะต้องสอบถามอธิบดีกรมสรรพากร ให้ชี้แจงในกรณีนี้อย่างเป็นทางการ เพื่อออกระเบียบเป็นลายลักษณ์อักษรให้ชัดเจน เพื่อให้เจ้าของกิจการที่คิดจะโอนหุ้นให้ลูกให้หลานเปลี่ยนจากการให้ที่ต้องชำระภาษีการรับให้เป็นการให้ลูกหลานซื้อหุ้นแล้วออกตั๋ว PN ที่ไม่ต้องมีกำหนดชำระเงินไม่ต้องมีดอกเบี้ยเอามาแลก ทีนี้ก็ไม่ต้องมีการเสียภาษีให้สรรพากรเลย ภาษีที่เรียกว่าภาษีการรับให้ไม่ต้องจ่าย เช่นเดียวกับกรณีแพทองธารชินวัตร จากนั้น ก็ไปพูดถึงกรณีของ เศรษฐาทวีสิน โดยบอกว่าเศรษฐาทวีสินโอนหุ้นแสนสิริทั้งหมดจำนวนกว่า 661,000 ขออภัยกลายเป็นทิศนาชุนหวันแล้วฉัน เศรษฐาทวีสินโอนหุ้นแสนสิริทั้งหมดกว่า661 ล้านหุ้น ให้กับลูกสาวก่อนที่เขาจะมาทำงานการเมือง โดยเป็นการโอนโดยเสน่หาไม่มีค่าตอบแทน นี่คือวิธีที่เศรษฐาทำนะครับ โอนโดยเสน่หาไม่มีค่าตอบแทน และได้เสียภาษีการรับให้ อย่างครบถ้วน เป็นเงิน 2.05 ล้านบาท โดยลูกสาวคุณเศรษฐาทวีสินในฐานะผู้รับให้ได้ไปยื่นแบบเสียภาษีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ลูกไอ้ทักษิณไม่ทำลูกเศรษฐาทวีสินทำและเศรษฐาทวีสินไม่ใช้ช่องโหว่กฎหมายหาประโยชน์ แทะเล็มภาษีที่รัฐควรจะได้ ก็ต้องขอชื่นชม เศรษฐาทวีสิน ด้วยเช่นกัน วิโรจน์บอกว่าวิธีการในการโอนหุ้นให้ลูกสาวของคุณเศรษฐานั้นเป็นการดำเนินการอย่างตรงไปตรงมาเสียภาษีอย่างถูกต้องตามครรลองของกฎหมาย ซึ่งผมต้องขอชื่นชมทั้งคุณเศรษฐาและลูกสาวคุณเศรษฐาในเรื่องนี้ไว้ณที่นี้ คุณเศรษฐาทวีสินและแพทองธารชินวัตรทั้งสองคนต่างก็เป็นนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแต่การตัดสินใจในการโอนหุ้นและชำระภาษีการรับให้ช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง วิโรจน์ ลักขณาอดิศรครับ